ศูนย์ข่าวพิทักษ์ไทย SMN Network ไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสั่งปล่อยแถวระดมเจ้าหน้าที่ชุดตรวจสอบการทำงานของแรงงานต่างด้าว ควบคุมกระทำผิดกฎหมาย จับปรับ เฝ้าระวังการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 19 พฤษภาคม 2564 นายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ชุดตรวจสอบการทำงานของแรงงานต่างด้าว ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีนายสมศักดิ์เจริญไพฑูรย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยนายประทีปการมีตรี ปลัดจังหวัดพันเอกเพิ่มศักดิ์ขุนโคนรองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงแรงงาน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมปล่อยแถวเจ้าหน้าที่จากกอรมน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สำนักงานสาธารณสุข ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง สภ.พระนครศรีอยุธยา แรงงานจังหวัด จัดหางานจังหวัด สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด ประกันสังคม พัฒนาฝีมือแรงงาน 15 ศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต 1 สหมณฑลทหารบกที่ 18 ฝ่ายปกครอง อส และภาคีเครือข่าย ร่วมกันร่วมขบวนรถออกตรวจสถานประกอบการ สถานบริการตามแผนในวันนี้เป็นจำนวน 4 สถานประกอบการ นายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยากล่าวว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ภาพรวมยังมีความรุนแรง และเกิดการแพร่ระบาดไปในวงกว้างของพื้นที่ทั่วประเทศ ประกอบกับปัญหาการลักลอบเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายของแรงงานต่างด้าวจากประเทศเพื่อนบ้านที่มีเพิ่มสูงขึ้น รัฐบาลได้เล็งเห็นความสำคัญและความเสี่ยงในการนำมาสู่การเฝ้าระวังในประเทศ ทั้งนี้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นจังหวัดที่มีจำนวนแรงงานต่างด้าวอาศัยอยู่จำนวนมาก ทั้งในสถานประกอบการที่พักอาศัย ซึ่งอาจจะยังมีความเสี่ยงก่อให้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ได้ จึงได้จัดปล่อยแถวบูรณาการเจ้าหน้าที่นำโดยกอรมน หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ตม.ตำรวจ นายอำเภอฝ่ายปกครองท้องถิ่น อส.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกตรวจตราการทำงานของแรงงานต่างด้าว การใช้ชีวิตของแรงงานต่างด้าว พร้อมแนะนำให้ความรู้ให้ถูกสุขลักษณะของสาธารณสุข โดยการใช้ภาษาถิ่นที่แรงงานต่างด้าวเข้าใจได้ง่ายและชัดเจน เป็นการป้องปรามไม่ให้มีการรับเชื้อจากพื้นที่เสี่ยง และไม่ให้มีการนำเชื้อเข้ามาในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา รวมทั้งเป็นการรณรงค์สื่อสารกระตุ้นการรับรู้ของนายจ้าง ห้ามจ้างแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมาย หากพบว่ามีการกระทำผิด นายจ้างและแรงงานต่างด้าวจะต้องได้รับโทษทั้งจำทั้งปรับและถูกส่งกลับนอกราชอาณาจักร โดยมีแผนการออกตรวจตราและบังคับใช้อย่างเข้มงวดอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการป้องกันการควบคุมลดความเสี่ยงและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ในกลุ่มแรงงานต่างด้าวของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา